ทุกคนครับ เดี๋ยวผมมีเรื่องของผมจะเล่าให้ฟังนะ คือครั้งหนึ่งผมได้ไปเช่าบ้าน ณ ตอนที่ผมไปเช่าอยู่อะ คือมันก็ไม่มีผู้เช่ามาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านอะ คือเป็นบ้านที่เขาไปยึดมาอีกทีนึง เพราะฉะนั้นเขายึดบ้านมาได้เขาก็มาปล่อยเช่า แล้วทีเนี้ยผมอะก็รู้จักกับพี่คนนี้ เขาก็เลยเสนอให้ผมเช่าในราคาถูก คือผมเช่าบ้านเป็นหลังอะครับ ตอนนั้นอะเช่าอยู่ที่น่าจะเดือนละ 2,500 มั้งครับ คือ 2,500 นี่คือราคาที่ถูกมากเลยนะ แต่ว่าไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะครับ ผมเข้าไปในบ้านหลังนั้นครั้งแรกเลย ก็คือแบบเป็นบ้านแบบรกอะครับ รกร้าง มีใยแมงมุม ทุกอย่างเต็มเลย แล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนคล้ายๆเป็นฮวงจุ้ยหรือว่าอะไรของคนจีนนะครับ ที่บ้านคนจีนเขาจะตั้งไว้เหมือนเป็นศาลหรือเป็นอะไรสักอย่างครับ วางไว้อยู่กลางบ้านเลย คือในณตอนนั้นอะผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงนะ เพราะว่าผมเป็นคนไทยไง ผมเป็นศาสตร์ไทย ผมก็บอกเจ้าของบ้านว่า พี่ครับ ผมไม่เอาไว้ได้ไหมพี่ มันน่ากลัว ก็เลยบอกพี่เขา พี่เขาก็เลยบอกว่า ก็ไม่เอาไว้ก็ยกออกไปสิ เอาแล้วทีเนี้ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ผมก็เลยยกออกไปไว้บ้านของพี่เขาอีกหลังหนึ่งที่เป็นเขาเป็นเจ้าของครับ ซึ่งไอตอนที่ผมยกไปเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ แต่หลังจากผมยกตัวนั้นออกไปเนี่ย ผมก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังนั้นมา แต่ผมจะบอกว่าคือบ้านอ่ะ มันจะมีความแบบเป็นวางเวงมากเลยนะ คือเวลาที่ผมอยู่คนเดียวเนี่ย คือผมจะไม่ไปตรงจุดที่มืดๆเลย คือจะอยู่แบบที่สว่างๆที่มีไฟเท่านั้นเลย แล้วกลางคืนเนี่ย ในบ้านหลังนั้นอะผมอะจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมใช่ไหมครับ ผมจะโฟกัสที่จอเกมอย่างเดียวเลย นั่งเล่นเกมนอนบนโต๊ะบนเก้าอี้ จะไม่เดินเพ่นพ่านไปในบ้านหลังนั้นเลย เพราะว่าเวลาอยู่บ้านหลังนั้นนะมันจะมีความแบบวังเวงมาก ความน่ากลัวแบบว่าคือผมเป็นคนที่แบบหลอนๆอยู่แล้ว คือผมไม่อยากจะมีประสบการณ์ที่ว่าเดินไปแล้วแบบว่าตาเออะไรเงี้ย บ้านสองชั้นใช่ไหมครับ เป็นบ้านที่ว่ามีบันไดวนขึ้นไป ในบันไดวนขึ้นไปเนี่ย มันจะมีห้องใต้บันไดอยู่ครับทุกคน ซึ่งไอ้ห้องใต้บันไดเนี่ย ผมไม่เคยเปิดประตูนั่นเลย ผมไม่เคยเปิดเลย เวลาผมเดินขึ้นไปนอนบนชั้นบนนะครับ ผมก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรตามอ่ะ เหมือนมีอะไรแบบว่า หลอนๆอะ แล้วทุกครั้งที่ขึ้นบันไดเนี่ยผมจะวิ่งขึ้นไปตลอดเลย คือวิ่งวิ่งให้พ้นบันไดปุ๊บเข้าห้องปุ๊บปุ๊บแล้วผมจะบอกว่านี่เป็นห้องของฉัน ใครห้ามเข้ามา <laughs> จะบอกเขาอย่างนี้ตลอดเวลาเลย แล้วทีเนี้ย มันมีอยู่วันหนึ่งคือผมนอนหลับแหละ แล้วผมฝันเหมือนมีอะไรเงาดำๆอะไรไม่รู้คือเดินเข้าจากประตูเข้ามาปึ๊บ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 เข้ามาแล้วแบบแล้ว วิ่งมาทับผมเลยปึ๊บ คือผมแบบขยับตัวไม่ได้อะคือมันเหมือน กึ่งหลับกึ่งตื่นนะแต่ว่าเรียกใครไม่รู้ มันเป็นอาการของผีอำถ้าใครเคยโดนก็จะรู้เนาะว่าเป็นอาการแบบไหน แต่ว่า มันผมอธิบายไม่ถูกเป็นอาการของผีอำแหละ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านหลังเนี้ยมันแปลกๆแล้วว่ะ แต่ด้วยที่ว่าราคามันถูกอ่ะ มันต้องอยู่ต่อทุกคน แล้วทีเนี้ย ผมก็เลยให้ทางบ้านอ่ะเขาดูดวงดูอะไรให้ใช่ป่ะ ทางบ้านเขาก็บอกว่า บ้านหลังเนี้ยเขาสร้างทับบ่อน้ำไว้นะ ซึ่งการสร้างบ้านทับบ่อน้ำหรือว่าอาจจะเป็นเคยเป็นคลองน้ำอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบว่า เป็นเหมือนทางผ่านหรือว่าทางอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาก็เลยให้ยันผมมา แล้วก็เอาอะไรของผลไม้อะไรมาไหว้ใช่ป่ะพอผม ไหว้เสร็จเนี่ย ผมก็อยู่ บ้านหลังนั้นแล้วทีเนี้ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าผมอะต้องไหว้พระ สวดมนต์ แล้วบ้านตรงนั้นอะมันจะเป็นทาวน์โฮมอะน่าจะเป็นเขาเรียกทาวน์โฮมปะมันมีบ้านหลังคาเดียวกันแล้วมีสองหลังอะ แล้วพี่ บ้านอีกหลังเนี่ยเขาก็เป็นคล้ายๆแบบว่า เป็นคนเล่นพระ แล้วเขาก็จะพยายามทักผมตลอดเลยว่า เฮ้ย เจออะไรมั้ง <laughs> ผมก็เฮ้ยพี่อย่าทักผมแบบนี้นะผมไม่ไหวนะ คือตอนนั้นอะตอนที่อยู่ใหม่ๆอะเขาทักตลอดเลยนะแต่ว่าผมก็ไม่เจอนะ จนกระทั่งว่าผมมานั่งสวดมนต์อะผมนั่งสวดมนต์ เช้าเย็นอะทุกครั้งที่ผมสวดมนต์อะผมรู้สึกว่ามีใครมานั่งข้างๆผม มานั่งอยู่ข้างๆผมทุกครั้งที่สวดมนต์เลย แล้วผมก็ไปเล่าให้พี่ข้างบ้านเขาฟังว่า พี่ผมสวดมนต์เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า ในห้องที่ผมนั่งสวดมนต์เนี่ย จะมีคนมาอยู่แบบ เยอะมาก แต่ผมก็ไม่กล้าเหลียวซ้ายเหลียวขวานะผมไม่กล้าเหลียวหันไปหลังจากผมสวดมนต์เสร็จผมลืมตาเสร็จผมลุกออกจากห้องนั้นเลย ทั้งๆที่เป็นห้องพระที่ผมทำไว้นะคือก่อนหน้านั้นนะผมไม่ได้ทำห้องพระไว้ด้วยแต่ มันมาพีคตอนที่ว่าผมใกล้จะออกจากบ้านหลังนั้นละ คือผมต้องย้ายกลับที่ต่างจังหวัด มันเป็นช่วงที่ผมจะต้องเก็บของออกมาทุกคน ผมเก็บของเสร็จหมดละ ทีเนี้ย ผมข้องคาใจมากเลยว่า ห้องใต้บันไดที่ผมอยู่เนี่ย ผมอยู่ตรงนั้นมา 2 ปี 2 ปีเลยนะ อยู่บ้านหลังนั้นอะ ผมไม่เคยเปิดใต้ห้องบันไดเลย พอผมเปิดใต้ห้องบันได สิ่งที่ผมเห็นคือแบบ เปิดประตูออกไปแล้วทุกคน คือมีตุ๊กตาอยู่ในนั้น ตุ๊กตา รูปคน รูปหมี รูปอะไรนี่แหละ ประมาณตัวหรือสองตัว คือมันอยู่ในนั้นตลอดเวลาเลยทุกคน ผมคิดว่า โอเค น่าจะเป็นความโชคดีของผมนะ ที่ว่าไม่เจออะไรที่มากกว่าโดนอำ เดี๋ยวพบกันใหม่เรื่องเล่าหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีครับ <laughs>